สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างโงนอ่า Channel บ้านสว่างงัวงามพี่น้องมื้อนี้บ้านสว่าง Channel พาพี่พาน้องมาเที่ยวงานพี่น้องเกษตรแฟร์นะครับอุบลราชธานีอยู่มออุบลนะพี่น้องนะครับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับผมเพิ่นจัดงานเกษตรแฟร์มีหลากหลายพี่น้องหลากหลายอ่างานเกษตรเกี่ยวกับการเกษตรทั้งนั้นแหละครับพี่น้องนะครับเพิ่นจัดตั้งแต่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์จนถึงวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์พี่น้องผู้ใดบ่ทันได้มาชมผู้ใดบ่ทันได้มาเที่ยวอยู่ใกล้ๆหรือต่างจังหวัดนะครับผมอ่ามาเที่ยวได้งานเพิ่นใหญ่ดีครับเพิ่นจัดทุกปีในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ในช่วงเดือนอ่ากุมอ่าอ่าวันแห่งความรักนะครับเพิ่นจะจัดทุกปีพี่น้องมีที่จุดเช็คอินหม้องถ่ายรูปหลายพี่น้องที่ถ่ายรูปโดยเฉพาะสินค้าการเกษตรพี่น้องหลายหลากหลายอีหลีนะครับทุกปีเพิ่นจัดนะครับมื้อนี้บ้านสมหวัง Channel พามาเบิ่งพ่อพันธุ์ควายพี่น้องนะครับพ่อพันธุ์ควายบิ๊กอุบลพี่น้องเจ้าบิ๊กอุบลพี่น้องโตบักใหญ่พี่น้องนะครับผมนะครับผมโตบักใหญ่อ่าเดี๋ยวสิมาสอบถามรายละเอียดนำเพิ่นนะครับผม
บ่ของผมสองปีหนึ่งเดือน อ่า
ขออนุญาตสอบถามรายละเอียดครับ
ครับ
บิ๊กอุบลเนี่ยนะครับเนาะ
ครับ บิ๊กอุบลครับ
อ่ามาจากบ้านสว่าง Channel พี่น้องอ่าจะถ่ายพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้ชมพี่น้องอ่าว่าเจ้าบิ๊กอุบลนี่อ่าที่ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับผมโอ้นั่นบ่ครับ
ของเพิ่นเจ้าของครับครับ
โอ้ไปสอบถามรายละเอียดนำเพิ่นเนาะ
ครับผมก็มาเบิ่งของเพิ่นของผมตัวแม่
โอ้ โอ้บ่เอ้า
เออ ของผมเป็นตัวแม่
มาจากฟาร์มใดครับ
ผมอยู่ร่องน้ำขุ่นอยู่ตะการ
โอ้ร่องน้ำขุ่นห้อยแฮกห้อยอั่น
ห้อยซ่า
โอ่งห้องซ้ายห้อยซ่านี่เนาะ
ครับครับจะไปถ่ายอยู่ยโสบ่ฮะ
โอ้เอาควายแม่มาบ่ แม่น
โอ้ย
<laughs> บ้านสว่าง Channel ครับผมครับพอดีได้มาเที่ยว <laughs> พอดีได้มาเที่ยว
อันนี้ก็ โอ้ ครับครับโอ้ยไปพ่อกันอยู่ยโส
อ่า เออแม่นแม่นแม่นห้อยซ่า
แม่นของ
โอ้เนาะห้อยซ่า
นิตยาฟาร์มที่ของผมแม่นแม่นของผม
โอ้นิตยาฟาร์มเนาะ อ่าเดี๋ยวถ้าซั่นไปให้รายละเอียดจักคราว
ครับครับ
สิได้ลงให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเพิ่นอ่าได้นี่เป็นแม่พันธุ์บ่ครับ
ครับแม่พันธุ์
โอ้แม่พันธุ์อ่าสายใดเนาะครับนี่
พ่อเพิ่น
อ่า
ของยกจูเนียร์
อิหยังก่อ
พ่อเพิ่นเป็นยกจูเนียร์
หยกจูเนียร์
ลูกยกจูเนียร์
โอ้หยกจูเนียร์
แม่เพิ่นเป็นสายปานสุรินทร์
โอ้สายปานสุรินทร์พี่น้องเบิ่งครับเบิ่งรายละเอียดแม่เดี๋ยวมาเบิ่งถ่ายถ่ายทางนี่อุ้ยพี่น้องสุดยอดเลยแม่พันธุ์อ่าฟันฟันแท้แล้วบ่ครับนี่
บ่ครับมันฟันน้ำนมเลยนี่บ่ทันหลุดบ่ทันหลุด
โอ้ ฟันน้ำนมเนาะ รุ่นฟันน้ำนมพี่น้องบ่ทันนี่เลยโอ้บ่ทันหลุดเลยสูงเท่าใดครับความสูงเพิ่น
บ่ทันหลุดเลย ร้อยสี่สิบหก
ร้อยสี่สิบหกป๊าดโธ่พี่น้องแม่สาว
ได้แกนแชมป์อยู่เครื่องในว่าหั่น
ร้อยสี่สิบหกความสูง อ๋อประกวดอยู่เขืองในเพิ่นได้แกรนด์แชมป์โอ้
ประกวดอยู่เครื่องในนาคำวิทยาได้แกนแชมป์อ่า
อยู่หน้าข้ามวิทยาเนาะโอ้ชื่อเพิ่นว่าจั่งใด
นาคำวิทยา วาสนาครับวาสนา
วาสนาเจ้าวาสนาจากนิตยาฟาร์มเนาะ
ครับจากนิตยาฟาร์มร่องน้ำขุ่นตะการ
บ้านร่องน้ำขุ่นเนาะ ร่องน้ำขุ่นตระการพืชผลอุบลราชธานี
ห้วยฝ้ายพัฒนา
อ๋ออยู่ห้วยฝ่ายพัฒนาอยู่ใกล้ๆบอนห้วยฝ่ายพี่น้อง
ครับใกล้ๆบอลหน่อยครับ
สุดยอดเลยนะครับต้นโตโอ้ยพี่น้องนะครับ
บ่ท่านจักพอ
อ่ะ <laughs>
เท่าไหร่ราคาเนาะ
โอ้ประเมินราคาวันใดเพิ่นว่า
ประเมินบ่อะไร
คือเว้าง่ายว่าเพิ่นบ่ทัน
ครับบ่ท่านว่าท่านเปิด
ต้องการปล่อยเพิ่นเอาไว้อยู่นะครับผมโอ้ยพี่น้องมื้อนี้เป็นบุญตาบ้านสมหวังชาแนลนะครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งสุดยอดแม่พันธุ์นะครับผมโอ้ยสุดยอดเอามาโชว์เนาะ
ครับ อ่า เอามาโชว์ปศุสัตว์เพิ่นบอกให้เอามาโชว์ให้
ในงาน ในงานเกษตรแฟร์อุบลเฮาเนาะ
ขอมามาเออมามาซอยมาสั่งสีสัน
มาเบิ่ง ค่ายเพิ่นพี่น้องพอดีพ่ออ่าเจ้าของอ่าค่ายเพิ่นชื่อหยังก็ฮึ
มาสั่ง นิตยาฟาร์ม
นิตยาฟาร์มเลยเนาะ
นิตยาบุญชิต
นิตยาบุญชิตเพิ่นพี่น้องบุ้ยเบิ่งถ่ายเพิ่นโอ้ยสุดยอดสูงร้อยสี่สิบ
เออ ร้อยสี่สิบหกครับ
ร้อยสี่สิบหกความสูงเพิ่นพี่น้องเบิ่งแกนแชมป์เด้อนี่ครับได้แชมป์อยู่เครื่องในครับผมอ่าได้แกนแชมป์โอ้ยสุดยอดสุดยอดมื้อนี้ได้มีโอกาสพาพี่พาน้องมาชมมาเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องหน้าเพิ่นเชื่องเชื่องพี่น้องเพิ่นเอามาโชว์เชื่องเชื่องนี่สุดยอดสุดยอดพี่น้องมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลลืมไมค์มาพี่น้อง
แกนแชมป์ นี่
<laughs> มาเที่ยวงานล่ะก็ลืมไมค์มาก็ต้องอ่าขอโทษขออภัยถ้าเสียงยังบ่ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะอ่า
เป็นเป็นแชมป์
มาเบิ่งแม่พันธุ์เพิ่นเป็นแกนแชมป์เพิ่นว่าโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง
เป็นแชมป์ แชมป์จังหวัดอุบล
เชื่องคักเนาะเชื่องคักเบิ่งหน้าหมอทองพี่น้องกล้องข้อชัดเจนบักพร้าวเพิ่นกว้างพี่น้องนี่คือสุดยอดแม่พันธุ์อ่าสายปานสุรินทร์เนาะสายปานสุรินทร์มาจากร่องน้ำขุ่นร่องน้ำขุ่นนี่เป็นควายคอกควายหลายพี่น้องอ่าฟาร์มควายมีแต่งามๆนะครับพี่น้องถ้าเข้าตลาดนัดนี่จากร่องน้ำขุ่นนี่ถือว่าเป็นควายมาตรฐานนะครับผมควายสุดยอดเลยนะครับผมมาจากบ้านสมหวังชาแนลเด้อฝากน้ำแน่ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำแน่มื้อนี้บ่ได้เอาอุปกรณ์มาไม่ก็ลืม <laughs> งามโอ้ยบ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังชาแนลมีแฟนคลับแฟนเพจร่องน้ำขุ่นหลายๆตัวห้อยโอห้อยแฮก
หอยโอ่งหอยแม็ก
ห้อยแจ็คห้อยเต้ยหลายหลายคักแถวนั้น <laughs> โอ้ยสุดยอดสุดยอดแม่พันธุ์พี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆเด้ออ่ะขอบคุณพี่น้องสายแม่พันธุ์นี่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลได้มามีโอกาสมาเที่ยวอุบลแฟร์พี่น้องนะครับผมก็เลยได้มาเบิ่งควายถือว่าโชคดีนะครับผมบ่นึกบ่ฝันว่าเพิ่นสิได้เอาควายมาโชว์ก็มาซื่อๆได้พี่น้องมาเที่ยวนะครับผมอ่ามาทุกปีนะพี่น้องเพิ่นจัดทุกปีผู้ใดบ่ได้มาเที่ยวมาชมก็มาเด้อครับเด้ออ่ะจะบิ๊กบน
ยืนได้แม่
สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายทำครับผม
ครับผม
จากบ้านสมหวังชาแนล
โอ้สวัสดีครับผมติดตามครับเอฟ
มาเบิ่งครับสวัสดีครับ
ซี ครับ
โอ้ครับผมขอบคุณหลายๆ
เอฟซีบ้านสมหวังครับผม
ครับผมซื้อพอว่าบิ๊กอุบลเนาะ
ครับผมเจ้าบิ๊กอุบ๊ลครับผม
บู ยเจ้าบิ๊กอุบลพี่น้องมาเบิ่งโตจริงเจ้าบิ๊กอุบลสุดยอดพ่อพันธุ์เบิ่งหน้าอกเพิ่นกว้างสูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าแล้วครับ
เอ้ยร้อยหกสิบห้า
ครับรองแชมป์ประเทศไทยครับผม
รองแชมป์ประเทศไทยบู๊ย
สองสนามครับผม
สองสนามแล้วเนาะสุดยอดพี่น้องเบ้ยอ้าวโอ้ ยเชื่องคักเนาะ พ่อพันธุ์จังไดมาเชื่องนี่เบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องโหนก นะฮะวงเขาสุดยอดเขาใหญ่
ครับ
เบ้ยสุดยอด เชื่องมากเลยพี่น้องเชื่องมาก นี่คือสุดยอดพ่อพันธุ์ แห่งยุคเลยพี่น้องผลงานนี่สุดยอดเด้เนาะผลงานเพิ่นเนาะ
ครับผมผลงานตอนนี้ก็ทับไปเจ็ดร้อยกว่าแม่แล้วครับผมตอนนี้ท้ยอยออกได้ประมาณยี่สิบกว่าตัวแล้วครับ
เบ ย เบ
ค้รับผมก็
ยสุดยอดถ้าชมผลงานเพิ่นพี่น้องเจ้าบิ๊กอุบล
อ่า ก็รอชมผลงานครับทุกอำเภอของจังหวัดอุบลแล้วครับ
ครับผม
ทับไป
ผู้ใดบ่ทันได้มาเบิ่งตัวจริงเชิญมาเที่ยวงานเกษตรแฟร์เพิ่นอยู่ฮอดวันที่สิบเก้าบ่ หรือฮอดวันที่เท่าใด เพิ่น
ครับผมมามาทุกมือครับผม
เพิ่น ทุกมื้อถึงวันที่สิบเก้าเนาะ
ครับผม
บุ้ยพี่น้องผู้ใดบ่ได้ชมตัวจริงมาเบิ่งเจ้าบิ๊กอุบล
สวัสดีครับพ่อนาครับ
ถึงวันที่สิบเก้าเพิ่นมาโชว์นะครับผมใหญ่อีหลีบังพี่น้อง เบิ่งท้าย โอ้โตยาวอาลาดพี่น้อง มื้อนี้เสียดายบ้านสมหวังชาแนลลืมไมค์มา ถ้าสั้นนี่ชัดเจนกว่านี้นะครับนี่คือควายไทยพี่น้อง พ่อพันธุ์ควายไทย นะผู้ใดสนใจอยากได้พันธุ์กะเพิ่นมีใบมีหลอดนะเพิ่นมีหลอดนะครับผมเพิ่นมีน้ำเชื้อจำหน่ายนำนะพี่น้องนะครับผมผู้ใดบ่ทันได้มาเที่ยวเชิญชมมาเที่ยวนะพี่น้องเชิญชวนมาเที่ยว มาเบิ่งควายใหญ่นะครับพ่อพันธุ์เจ้าบิ๊กอุบล สุดยอดเลยนะครับผม โอ้ยเชื่องมากพ่อพันธุ์นะครับผม อ่ะพาพี่พาน้องออกมาเลาะชมได้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะเบิ่งเอานี่ตาแต้มแต้มจำชัดเจนอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับผมครับ
โอ้เอฟซีบ้านสมหวังครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม อย่างต่อพี่น้องอ่ะนี่แม่พันธุ์ สุดยอดสุดยอดอ่ะ กะสิพาพี่พาน้อง นะครับเบิ่งแม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์มื้อนี้สุดยอดเลยสองตัวนะครับผมกะคงพ่อพ่อพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องฝากอีกครั้งหนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังชาแนลให้นำแน่พี่น้องสิได้นำสาระดีๆนะครับผมมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องผู้ใดบ่ทันได้มาเที่ยวงานเกษตรแฟร์อุบลก็มาเบิ่งนะครับมาเที่ยวมาเบิ่งควายใหญ่ๆงามๆได้พี่น้องอ่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบกันแค่นี้ก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ